พ่อครัวจัดการแล้วจ้า ปลาร้าหล่นปลาร้าอะไรนะปลาร้าสับ ปลาร้าบองบองปลาร้าเอ้ยเรียกไม่ถูก ตำตำตำ
มันก็ไม่เสือกเอา ย้อยไปทัพพีให้หน่อยดิ
ทัพพีไหน
ส่วนตรงนั้นมีไหม
ทัพพีทัพพี ตรงหม่องไหนก็มีปลาร้า
ไหนทัพพีแก เชื่อ
เอานี้แหละ
นี่จะตักในเนี้ย
บ้านนี้มีแต่ปลาร้าปลาแจ๋วปลาเจ้า บ้านนี้
เปรี้ยวไม่ต้องใส่นะ
มีแต่ปลาร้า
ต้องใส่
ปลาเจ้า
มะขมมะขามไม่ต้องใส่เอาตักใส่ดิ ฉันจะให้มีแกมีส่วนร่วม
โอ้โห
โอ้ยยังเผ็ดเลยนะเนี่ย
ไม่เผ็ดหรอก
คู่รักหวานแหววจ้า ตำปลาร้าทำน้ำพริกปลาร้ากัน
บดแล้วก็มาตามอีกทีนะ
ต้องตำแล้ว
บดบดตำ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 บดบด
เข้ากันก่อน
แซ่บ
นี่เก็บไว้นะ
เฮ้ย
ปลาร้า อ้าวปั่นจ้าปั่น ตำเสร็จก็มาปั่น พ่อครัว
ใส่น้ำปลาร้า
ฝีมือพ่อครัว
ใส่น้ำมะขาม
ได้ยังได้ยัง โอ้โห <laughs> ยังมีมุกตลกอีกนะ
อยากโขกเลย
<laughs>
แกะปลาร้าจะใส่
อ้าว แกะปลาร้าแล้วนะจ๊ะลุงก็ใส่ปลาร้าไปเลยเหรอ
ก็ปั่นหอมก่อนดิ
ปลาร้าปลาเจ้า
อย่าให้โดนนี่นะ
ดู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 
ข้างๆ
ใส่ปลาร้าแล้ว
โอ้ยไปใช่ไปใช่
แต่ไม่แซ่บนะ พ่อครัวแม่ครัวสุดฝีมือนะจ๊ะ
ร่วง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 
อย่าให้ปลาร้าหก <laughs> โอ้ อือหืออือหือ โลนึงเลยเหรอลุงนี่ถุงเนี้ย
อืม
โอ้โหดู
อืม
เนื้อแน่นแน่น อือหือแซ่บแซ่บ
เป็นไงรสชาติ
พ่อครัวหัวป่าจ้า เอา
อร่อย
อร่อยไหม แซ่บนัว วันนี้
เฮ้ยมันกระดุกกระดิกเลยเฮ้ย
มันแน่นน่ะ
มันไหลจากปากเอง
มันเยอะ ฝีมือพ่อครัว ปลาร้าบอง ปลาร้าบองจ้า
เอาถ้วยไปไหนอ่ะ
ถ้วยไหน
โอ้สำหรับ
ไปเอาใบมะกรูดมาให้หน่อย
ช่วยกันช่วยกันช่วยกันจ้า
บดไปเลยไง
จะบดจะใส่ลงนี้ไง
พ่อครัวแม่ครัวช่วยกัน แซ่บแน่วันนี้แซ่บ
ใส่ทีละหน่อยสิมันไม่เข้ากัน
ตะปัน
มันอยู่กระทะแกก็ยกยากเห็นไหมถ้าแกเอาถ้วยมาแกก็ยกง่ายเห็นไหม
สองคนปรึกษาหารือกันจ้า
มันต้อง อำนวยความสะดวกให้ตัวเองด้วย
สองคนปรึกษาหารือ ปลาร้าบอง
เอามา ถ้าใส่ถ้วยแล้วมันง่ายง่ายอ่ะ
ถ้วยเมื่อกี้วางอยู่ตรงนั้นนะ
ไม่ต้องยกให้หนักมันกระทะ
อืม เล็กๆอ่า
เอา ดู ชมกันได้จ้าปลาร้าบองวันนี้พ่อครัวจัดเองนี่ ครก มาตั้งครกตั้งสาก ตั้งเครื่องปั่น
มาดูกันนะเดี๋ยว
ชิม แค่นี้ก่อนนะจ๊ะเดี๋ยวค่อยมาดูตอนเสร็จดีกว่า จ้าแค่นี้ก่อนเลยจ้าค่อยมาดูตอนเสร็จละเนาะ